สวัสดีวันพุธค่ะ วันนี้เป็นวันที่สี่ธันวานะคะ ต้อมก็ออกมาเดินเหมือนเดิม วันจันทร์ต้อมก็ออกมาเดินนะคะ วันนี้ไม่มีภาระอะไรนะคะ ลูกชายไม่ได้ไปฟันดาบ ไม่ไปเรียนฟันดาบนะ เขาขอหยุดหนึ่งวัน ไม่รู้ทำไม <laughs> ต้อมก็เลยมีเวลานะ แล้วต้อมก็ตื่นสายด้วยนะคะ อาจจะมืดนะคะ เพราะว่าต้อมถ่ายย้อนแสงเนาะ ต้อมจะเดินไปทางนี้นะคะ เนี่ยเขาถ่ายได้ละถ่ายกบ หน้าหนาว เตรียม เตรียมลงนะคะ เออ เขาเอาต้นเก่าๆออกเยอะเลยนะ ไม่ใช่ออกเยอะ ออกทั้งหมดเลย จริงๆแถวนี้จะเป็นไร่แอปเปิลค่ะ แอปเปิลลูกสีแดงใหญ่ๆ ปีนี้เขาเอาออก ต้อมก็จะพยายามออกมาเดินนะ พยายามออกมาเดินพูดเลย วิ่งไหมไม่วิ่งนะคะ อาจจะมีสักวันที่วิ่งนะ แต่จริงๆต้องพูดเลยว่าเดินมันเหมาะกับต้อม เพราะว่าต้อม ตอนหลังมาเพราะต้องไปขายของตลาดนะ มันก็เป็นไปตามวัย เราก็ ยืนนานๆก็ปวดเข่านะคะ ที่เหมือนอ๋อลม ลมตีกระป๋อง นึกว่าใครทำงานอยู่แถวนั้นลม หนาวค่ะวันนี้นะ สี่องศานะคะ แต่หนาว เพราะว่ามันมันมีลมค่ะ มือต้อมนี่เย็นเลย แดดมันก็ไม่แรงเท่าไหร่ นะ ส่วนมากก็อยู่อย่างนี้ค่ะ ชีวิตนะ ถามว่าเบื่อไหม ก็ไม่เบื่อนะคะ แต่ก็เตรียมตัวที่จะกลับ เมืองไทยเหมือนกันนะ กลับไปแต่ว่าไม่ได้ไปอยู่ ไม่ได้ไปอยู่เลยค่ะ ไปไปกลับๆนะ เพราะลูกยัง เรียนนะคะ ลูกคนเล็กก็ยังไม่ได้ขึ้นมหนึ่งเลย ถ้าเทียบเท่ากับบ้านเรานะ ต้องรอให้เขา นู่นแหละทำงาน พวกต้อมถึงจะไปกันจริงๆ แต่สามีก็แบบ เธออยากกลับก็กลับเถอะอะไรแบบเนี้ย อยากกลับก็กลับ นะ กลับกี่ อะไรก็ได้ เขาอะจะทำงานอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็สนับสนุนให้ให้ต้อมกลับ ไปบ่อยๆ พูดง่ายๆ เพราะว่าแม่ต้อมยังอยู่นะคะ พ่อต้อมน่ะเสียแล้ว แม่ต้อมก็แปดสิบ แปดสิบห้าแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ ถ่ายให้ดูวิวค่ะ ก็วิวเดิมๆนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านถึงจะ ต้อมจะทำปอเปี๊ยะ แล้วก็อาจจะว่างจากปอเปี๊ยะจะมาคุยให้ฟังนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือหนักมากค่ะ หนัก ยอมรับว่าหนักมาก หนักจนเครียด หนักจน หนักจนวาง พูดง่ายๆ มันหนักมากเราก็วางนะคะ ปล่อย แต่ระยะที่จะปล่อยนี่ก็นานเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็เป็นปัญหาของการงานมากกว่านะคะ หน้าหนาวเวลาไม่มีหิมะเนี่ยมัน เนาะต้นไม้ก็มีแต่กิ่ง ไม่มีใบ ถ้ามีหิมะนะคะ จะดีมากเลย แต่แถวบ้านต้อมเนี่ยไม่ค่อยมีนะ ยอมรับนะคะ บนภูเขาถึงจะมีนะคะ บนภูเขา แต่ว่าแถวบ้านต้อมนี่มัน มันเรียกว่าเนิน ที่ที่ราบเนาะ เหมือนเป็นเนินนะคะ มันไม่ใช่ภูเขา มันก็จะ ไม่มีความเย็นที่จะเก็บหิมะเนาะ ถึงตกก็แป๊บเดียวหาย เดินกลับแล้วค่ะ ตอนนี้นะ ต้อมก็ใส่ซะจนแบบเหมือนอีโม่งเลยแหละ มันหนาว เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดินหน้าหนาวเนี่ยเหมือนเรากระโดดลงไปในน้ำเย็นเลย มือก็เย็น หน้าก็เย็นค่ะ นะ เย็นจนแข็งอะ จนหนาวอะ ชานะ แต่ก็ดีนะคะ ต้องคิดว่าเดินในหน้าหนาวเนี่ยมันดี ยิ่งเราอยู่นานเท่าไหร่ก็ดีกับเรา หมวกต้อมก็ อะไรนะ หมวกก็ออกสีแดงๆ แว่นก็แดงวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ หายไปนานเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ต้องไปออกกำลังกายตั้งแต่นู่นน่ะ นะก็ไม่ได้ทำต่อให้จบนะคะแต่ต้องจะมาเป็นต่อเป็นวิดีโอเดียวเนาะเพราะว่ามันจะสั้นเกินนะคะส่วนใหญ่นะคะถ้ามีเวลาเนาะต้องก็จะออกไปเดินนะคะไปเดินสูดอากาศนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบออกกำลังกายให้มันมีเหงื่อมีอะไรเนาะแค่เปลี่ยนอากาศนะคะเพราะในในบ้านอ่ะก็จะเป็นฮีตเตอร์ทำความร้อนนะ แป๊บนึงนะคะ สามีเขาแบบเขย่าเอาลูกอมนะคะเสียงเลยรบกวน นะต้อมก็เลย นะก็ หายไปสักพักหนึ่งเหมือนกันนานเหมือนกันนะคะหลายอาทิตย์เหมือนกันเพราะว่า คือในช่วงสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้อมก็หนักนะหนักนะคะในช่วงที่ต้อมออกไปเดินน่ะต้อมก็ ยัง พอกลับมาจากเดินแล้วก็ยังไม่อยากทำยังไม่อยากพูดนะคะก็ตอนนี้ก็คือวางปล่อยวางพักใจนะพักใจคือ ต้องเป็นคนค่อนข้างที่จะคิดแบบเป็นคนค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึงค่ะเป็นคนนะจริงๆแล้วพอในวัยห้าสิบเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองหลายอย่างเหมือนกันนะ เพื่อให้มันเข้ากับวัยของเรานะคะ พูดง่ายๆมันก็เอาสมาธิเข้ามาช่วยพูดง่ายๆนะมันก็ทำได้บ้าง ทำไม่ได้บ้างนะคะแต่จริงๆต้องก็นั่งสมาธินะเกือบทุกวันเลยนะคะเพราะว่ามันช่วยเราในเรื่องอะไรนะ ฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนแล้วก็วัยทองเนาะเพราะว่าที่นี่นะคะก็เขาก็จะไม่ค่อยให้ยานะคะเกี่ยวกับสมมุติว่าเราเป็นมากเป็นอะไรเราก็ต้อง คือการที่จะเข้าไปการที่จะเข้าไปซื้อยาเนี่ยก็นะก็ต้องถามแพทย์ก่อนอะไรแบบนี้นะคะต้องก็เป็น เป็น ตอนช่วงนี้รู้สึกว่ามันมันหายแล้วนะ มันหายแล้วนะคะแต่ว่าการนอนหลับเนี่ยปกติต้องก็นอนเป็นคน เอ่อพูดง่ายๆคนหลับยากนะคะแต่พอมาเป็นช่วงวัยทองอ่ะ คือเป็นมากเป็นมากจริงก็เลยต้องเอาสมาธิเข้ามานะอาต้อมจะเล่าให้ฟังนะคะว่า ในช่วงที่ผ่านมานะ ไปทำอะไรก็ยังขายของเหมือนเดิมนะคะที่ตลาดนัดส่วนร้านที่สองเนี่ยก็ปิดไปเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องการขโมยนะเปิดไม่ถึงปีด้วยซ้ำโดนขโมยไป สองสาม ครั้งนะคะเราก็เลยถอดใจนะถึงว่ามันจะมีกำไรบ้างนะปีต่อมาปีนี้ถ้าเราทำต่ออาจจะมีกำไรเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้เพราะร้านเราเพิ่งเปิดใช่ไหมคะแต่ก็ยังมีกำไรไม่ได้ขาดทุนอะไรแบบนี้ แต่ว่าถอดใจนะคะสามีเขาถอดใจเขาบอกว่าโดนขโมยบ่อยนะ ทุบกระจกอะไรเราก็ต้องเรียกอะไรนะประกัน มาช่วยเคลมช่วยอะไรจริงๆแล้วประกันจ่ายหมดนะคะเพราะว่าทุกร้านนะคะเขาทำประกันไว้นะส่วนมากนะคะแต่ร้านเราเนี่ยมันโดนหนักเกินแบบ ไม่ถึงปีโดนแบบ สามครั้งนะ ครั้งครั้งมีครั้งเดียวที่ว่า เขาเอาไปไม่ได้เพราะเราไปทันนะคะบ้านเรากับร้านเราที่เปิดใหม่เนี่ยมันใกล้ๆกันเราก็เลยไปทัน แต่บางทีก็อย่างที่บอกว่าครั้งแรกเขาตัดอินเทอร์เน็ตเลยนะเขาแบบ ขโมยนี่ถือว่าแบบ เป็นมืออาชีพนะพูดง่ายๆสามารถตัดอินเทอร์เน็ตทำอะไรได้เพราะว่า นั่นแหละค่ะเคยรู้สึกเคยเล่ามาแล้วนะก็จะไม่เล่านะคะก็จะเล่าแค่ว่าช่วงนี้เราหายไปก็คือเราหนักเราเหนื่อยใจนะคะ พอปิดร้านต้องส่งร้านเขาคืนเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะสามีก็ขนย้ายคนเดียวเพราะเราเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยขนย้ายคนเดียวหลายเที่ยวเลยต้องไปช่วยเขาบ้างแค่นั้นเองบ้างเรียกว่าบ้างเลยแต่ว่าเราเหนื่อยใจแทนเขานะคะให้กำลังใจเขาแต่เราก็แบบเหนื่อยใจนะเพราะว่าเราก็ต้องทำของขายกลับมาของที่ต้มตุนไว้อย่างเช่นพวกปอเปี๊ยะที่ทำไว้เนี่ย ก็มีออเดอร์สั่งนะคะก็ดีใจนะคะที่มีออเดอร์สั่งเข้ามาแต่มันก็ทำให้ของเราขาด นะคะ ก็ออเดอร์ที่สั่งเข้ามาส่วนมากก็จะเป็นพวกสโมสรกีฬานะที่สามีเขาทำงานก็คือเขารู้จักกันเราก็ปฏิเสธไม่ได้ คือจริงๆนะ ถ้าต้องไม่ไม่รู้จักนะต้องอาจจะปฏิเสธนะคะเพราะว่าเราเอางานหลักของเรา นะก็คืองานขายของตลาดนัดเป็นหลักนะ อยากให้มีของขายอะไรแบบนี้ค่ะก็มานั่งปั่นเลยแหละมานั่งปั่นนะคะก็ แล้วก็ไปช่วยสามีเพื่อส่งคืนร้านกลับตอนสิ้นเดือนนะตอนสิ้นเดือนในหมู่บ้านนี่เขารู้หมดนะคะอย่างเมื่อวานต้องออกไปเดิน เดินจูงหมาไปเล่นนะไม่ใช่ต้องไปไปด้วยกันกับสามีนะคะ เขาก็ถามสามีว่าเออเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบแบบนี้ที่ร้านเธอเหรอตอนนี้เธอปิดไปแล้วนะ อะไรแบบนี้เขาบอกโอ้ไม่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันจะแบบนี้มันแย่มากๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็ให้ความคิดเห็นแต่เขาก็ช่วยเราไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าเหมือนเอาภูเขาออกจากอกเลยอะเหมือนยกอะไรที่หนักๆที่เราแบกมาน่ะออกไป โคลส กินลูกอมอีกแล้วนะ นะคะเหมือนเหมือนแบบเราเบาเบาเบามากขึ้นแต่เราก็ คือต้องมองข้าวของที่บ้านเนี่ยมันคือคือเป็นบ้านที่ทำงานจริงรกไปหมดเลยค่ะตอนนี้นะเพราะว่าของที่ใส่ไว้ที่โรงเก็บของที่ โรง ทั้งที่โรงเก็บที่บ้านแล้วก็ทั้งที่เราเช่าเขาเนี่ยคือเต็มไปหมดเลยค่ะข้างบนห้องเนี่ยเต็มนะคะเพราะว่าเราย้ายร้านใช่ไหมของที่อยู่ในร้านมันก็เยอะอยู่แล้วนะคะของบางอย่างที่จะขายก็ยังไม่ได้ ยังไม่ถ่ายรูปเพราะว่าคือถ่ายรูปแล้วเราจะเอาไปลงขายอะไรแบบนี้ค่ะมันมีเว็บไซต์อยู่แล้วนะคือสามีตั้มเนี่ยเขาขายของขายจักรยานผ่านเว็บไซต์อยู่แล้วอ่ามันก็ดีอย่างค่ะแต่ว่าเราก็มองไปทางไหนมันใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะ นะคะแต่ตอนนี้ต้อมก็วางลงแล้ววางก็คือแบบโล่งก็เลยมาทำ คลิปวิดีโอนะคะเนี่ยกล้องมากล้องขึ้นมาอีกแล้วนะ ก็เลยว่างก็เลยมานั่งทำคลิปวิดีโอนะคะคือปล่อย ปล่อยแบบอืมไม่รู้จะยังไง <laughs> นะไม่รู้จะเหนื่อยใจไปนานแค่ไหนอะไรแบบนี้ค่ะแต่จริงๆแล้วต้อมก็เริ่มที่จะแบบ ว่างๆมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะว่างๆก็คือแบบว่าเรา อาทิตย์ที่แล้วต้อมไม่ได้ไปขายของเนื่องจากว่า ฝนตก แล้วก็หนาวแล้วก็มันมีมันมี เรียกว่าอะไรนะตลาดคริสต์มาสค่ะมันมีเยอะมากแถวเนี้ยคนก็ไม่ไปไปตลาดแบบตลาดนัดทั่วไปอย่างพวกเราขายอะแทบจะขายไม่ได้เลยนะคะ ต้องไปมีอาทิตย์ก่อนหน้าที่ต้องไปเนี่ย ขายได้ขายขายขายได้แต่ไม่หมดนะคะแต่ไม่ขาดทุนแต่ของก็เหลือนะ ต้องก็แจกลูกค้าค่ะเป็นการโปรโมชั่นไปเลยนะให้กับลูกค้าไม่ให้เพื่อนนะคะให้กับลูกค้านะแล้วก็ อาทิตย์ที่แล้วต้อมก็เลยไม่ไปปรากฏว่าสามีไปไปจ่ายตลาดตรงนั้นละค่ะไปจ่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเขาแวะไปที่ตลาดนั้นเขาบอกไม่มีคนเลย <laughs> ดีที่เราตัดสินใจถูกนะแต่อาทิตย์นี้เราก็ต้องไปนะคะอย่างอย่างที่รู้ๆกันนะว่าต้อมยังไม่ได้ที่นะคะต้อมจะห่างหายไปเลยเหมือนกับคนที่เขาได้ที่ประจำไม่ได้เพราะว่าถ้าต้อมห่างหายไปเลยเนี่ยที่ต้อมก็จะหายนะคะนี่แหละปัญหาของว่าเราอยากได้ที่ประจำนะแต่อย่างที่ต้อมเคยเล่าให้ฟังนะ ที่เคยเล่าให้ฟังเรื่องปัญหานี้นะคะเขาก็ยังไม่ให้คำตอบแต่เราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าต้อมคิดว่า เออเราคงทำงานแบบเนี้ยสักพักนะคะหกสิบ ต้องตั้งใจไว้หกสิบ หกสิบห้าเนี่ยก็อาจจะเริ่ม กลับไปอยู่ที่บ้านเรานะคะคือไปไปกับกลับนะเพราะว่าลูกต้องยังเล็กเนาะก็เลยมาเล่าให้ฟังค่ะว่ามัน มันรู้สึกมันมันมันเยอะแยะไปหมดมันเหนื่อยไปหมดมันนะทั้งงานของเราทั้งงานของสามีมัน แต่ตอนเนี้ยพวกเรารู้สึกว่าปล่อยปล่อยวางมากขึ้นแล้วก็แบบคือมันว่างมากขึ้นอ่ะมันแบบได้พักจริงๆนะคะแล้วเราก็มาคิดกันว่าเราอายุห้าสิบห้านะต้อมห้าสิบสี่สามีห้าห้าก็เท่ากันละค่ะเดือนหน้าต้อมก็ห้าห้า เราคิดว่าเราจะปรับเปลี่ยนงานใหม่เพราะงานเก่าร้านเดิมที่อยู่บนภูเขาเนี่ยมันดีอยู่แล้วงานเนี่ยร้านใหม่เนี่ยตอนนี้เราปล่อยออกไปแล้วนะคะเราจะไม่ได้คิดมากแล้วนะ งานหน้าหนาวสามีต้อมเขาก็ยังทำงานเหมือนเดิมเป็น เป็นพวกครูสอนสโนว์บอร์ดอะไรแบบนี้นะคะเขาก็ยังทำงานของเขานะส่วนเราก็ขายของตลาดนัดไปนะคะคือปรับเปลี่ยนให้เข้ากับวัยของเราอะนะคะแล้วปรับเปลี่ยนหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่การออกกำลังกายการอะไรคือเราเราคิดว่าเรา คือจริงๆนะต้อมก็ออกมาบ่อยๆนะแต่ไม่สม่ำเสมอค่ะไม่สม่ำเสมอ อย่างแต่ก่อนไปเต้นซุมบ้าเต้นแบบได้ปีนึงก็หยุด ไม่มีเวลาไปแล้วคือไม่มีเวลาไปแล้วก็เราต้องเสียเงินด้วยนะคะเป็นรายปีเนาะก็ไม่ไปนะ ก็ก็เลยหยุดอ่าแต่โยคะเนี่ยต้อมเล่นของต้อมอยู่แล้วยืดเส้นยืดสายที่บ้านเนี่ยต้อมเคยลงเรียนกับ ครูที่สอนโยคะในหมู่บ้านนี่แหละแล้วต้อมก็เลิกเรียนแล้วต้อมก็มาเรียนเองนะคะโยคะเนี่ยคือต้อมเห็นผลของมันจริงๆเหมือนกับนั่งสมาธิค่ะถ้าเราเห็นผลของมันจริงๆแรงจูงใจในการทำมันก็จะมากขึ้นนะมันก็จะอยากทำ โยคะเนี่ยต้อมทำโยคะเนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะ ไม่ไม่ไม่เคยได้หยุดเลยคือทำเป็นสม่ำเสมอจริงๆเนี่ยอาจจะมีธุระหน่อยตอนช่วงเช้าต้องอาจจะไม่ได้ทำเนี่ย ก็วันต่อมาต้องก็ทำอย่างเงี้ยคือไม่ไม่เคยขาดเลยอ่านะไม่เคยขาดไม่เหมือนกับกีฬาด้านอื่นๆนะคะกีฬาด้านอื่นๆวิ่งต้องก็วิ่ง อ่าพอมาปีนี้ต้องไม่ได้วิ่งละอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยเหมือนกับเราออกกำลังกายไม่ได้สม่ำเสมอเนาะแต่มาปีนี้เราอยากปรับเปลี่ยนเพราะว่าอายุมากขึ้นนะคะก็ต้องระมัดระวังอะไรเงี้ยนะ ก็ก็ก็ เรื่องเรื่องพูดถึงเนี่ยทุกคนแหละที่อายุมากขึ้นต้องว่าก็ต้องคิดถึงสุขภาพเนาะนะคะไม่ใช่ว่าแค่ต้อมละเพราะฉะนั้นพอตอนนี้เราเราเราวางของเราไว้แล้วเนี่ยเราก็เลยโล่งค่ะตอนนี้นะสบายใจก็เลยมาทำวิดีโอให้กับทุกคนได้ดูนะแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะอย่างที่บอกมันหนักจริงๆในช่วงสิ้นเดือนที่ผ่านมามันหนักใจไม่เหนื่อยกายหรอกต้อมก็นั่งปั้นอะไรของต้อมไปนะ แบบปั่นมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะแค่มาเล่าให้ฟังเนี่ยคลิปเนี้ยที่ต้อมทำขึ้นมาเนี่ยจะต่อกับคลิปที่ต้อมออกไปเดินวันที่สี่ธันวาน่าน่าจะใช่เนาะนะคะ นะคะแล้วเจอกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ